สวัสดีค่ะ พบกับฝนที่ myhome-mag.com นะคะ หลังจากน้ำลดลงไปแล้วหลายๆคนก็คงอยากจะทาสีบ้านใหม่ใช่ไหมคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งใจร้อนไปนะคะ เพราะว่าเรายังมีขั้นตอนอีก 2 ขั้นตอนก่อนที่จะทาสีบ้านได้หลังน้ำท่วมค่ะ ขั้นแรกนะคะก็คือการทำความสะอาดผนังนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปชมอุปกรณ์กันนะคะว่าต้องใช้อะไรบ้างค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำความสะอาดผนังนะคะ ที่ขึ้นราหรือว่ามีตะไคร่น้ำเกาะ ก็คือน้ำผสมกับน้ำยาซักผ้าขาวนะคะ น้ำ1ถังใช้น้ำยาซักผ้าขาวประมาณ 3 ฝาค่ะ อย่าลืมสวมถุงมือแล้วก็แว่นตานิรภัยนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผิวหนังและดวงตาของคุณได้ค่ะ
Soon it's gone and this heart of mine sings. Yes, I love you so, and that for me is all I need to.
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการขจัดคราบน้ำคราบเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะรอให้ผนังแห้งสนิทนะคะ แล้วก็จะทาน้ำยาเคลือบเพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ ก่อนที่จะลงสีทับอีกครั้งหนึ่งนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับทาสีนะคะ ก็จะมีถาดค่ะ โรลสำหรับทาสีนะคะ แล้วก็แปรงค่ะ เอาไว้ทาตรงขอบนะคะ แล้วก็ซอกต่างๆค่ะ นี่ก็เป็นน้ำยาสำหรับฆ่าเชื้อรานะคะ ก็เทลงไปในถาดสำหรับทาสีเหมือนกันกับเวลาที่เราทาสีบ้านเลยนะคะ
Though you're far away, I have only to close my eyes and you.
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทาน้ำยาเพื่อป้องกันเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำค่ะ สำหรับบ้านใครนะคะที่ต้องการจะเปลี่ยนสีผนังเฉยๆเนี่ยเราจะต้องรอให้น้ำยาออกฤทธิ์เป็นเวลา1คืนนะคะ แต่สำหรับบ้านใครที่เป็นการแก้ไขปัญหาเรื่องผนังของบ้านจากน้ำท่วมนะคะ จะต้องรอให้ผนังนี้แห้งสนิทไปเลยค่ะ ก็อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนเลยนะคะ อีกทิปหนึ่งนะคะจากสีดูลักซ์ค่ะ คือวิธีการตรวจสอบว่าผนังของเราแห้งหรือยังนะคะ ด้วยการนำเอาแผ่นพลาสติกมาติดไว้ที่ผนังส่วนที่คิดว่าเปียกที่สุดนะคะ ทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะ ถ้าตอนเช้ามีไอน้ำเกาะอยู่ด้านในของแผ่นพลาสติกนะคะ แสดงว่ายังไม่แห้งดีนะคะ ต้องรอต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ผนังแห้งดีแล้ว เราก็จะมาทำการทาสีกันค่ะ แต่ก่อนที่จะทาสีนะคะ เราจะซ่อมแซมผนังนะคะ ส่วนที่เป็นรอยสีลอกล่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็รอยแตกกันก่อนค่ะสำหรับสีที่ลอกล่อนแบบนี้นะคะ ก็ใช้เกียง ขูดออกก่อนนะคะ เพื่อให้ผิวเรียบ สำหรับรอยแตกร้าวแล้วก็รูต่างๆที่ผนังนะคะ ก็ โป๊ให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
In my loneliness,
เราจะใช้แปรงทาสีนะคะ
when you're gone and I'm all by myself and I need your caress,
ทาส่วนที่เป็น ขอบก่อนนะคะ ให้ห่างมา จากขอบประมาณ 2 นิ้วค่ะ ก่อนที่จะใช้โรลทาสีนะคะ
I just think of you, and the thought of you holding me near makes my loneliness soon disappear. Though you're far away, I have only to close my eyes and you are back to stay. I just close my eyes, and the sadness that missing you brings soon is gone, and this heart of mine sings. Yes, I love you so, and that for me is all I need to know. I will wait for you till the sun falls from out of the sky, for what else can I do? I will wait for you, meditating how sweet life will be when you come back to me.
นี่ก็เป็นกำแพงบ้านที่ทาสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับตอนที่ยังไม่ได้ทา แตกต่างไปมากเลยใช่ไหมคะ ก็อย่าลืมนำเอาเคล็ดลับนี้กลับไปใช้กันนะคะ เป็นกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิธีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงผนังที่มีเชื้อราแล้วก็ตะไคร่น้ำนะคะ ใน my home-mag เดือนนี้นะคะ ยังมีวิธีการซ่อมพื้นกระเบื้องเฉพาะจุดด้วยอย่าลืมติดตามได้ในเว็บไซต์ของเรานะคะครั้งหน้าผลจะพา
You're far away.
ไปดูเทคนิคการซ่อมอะไรอีก
I have only to close my eyes and you are back to stay.
นะคะ อย่าลืมติดตามได้ใน myhomemag.com ค่ะ ครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
I just close my eyes, and the sadness that missing you brings soon is gone, and this heart of mine sings. Yes, I love you so, and that for me is all I